เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOKARN นะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hitman Blood Money นะฮะ ก็ เกมมันลดราคาเหลือ 22 บาท ผมก็เลยซื้อมานะฮะ ซื้อมาแล้วก็ลองเล่นดูนะฮะ คือภาพมันก็ อย่างว่าแหละเกมเก่าแล้วเนาะ แต่ผมก็ชอบเกมนี้ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะฮะชอบมากเกมเนี้ย คือผมเคยเล่นตั้งแต่สมัยผมมีโน้ตบุ๊ก Ram 2 กิกอะแล้วผมโหลดตัว demo มาเล่นบ่อยมากเกมเนี้ยนะฮะ โหลดตัว demo มาเล่นโคตรบ่อยนะฮะ คือตอนนั้นยังไม่มีตังค์ซื้อเกมแท้เล่นก็เลยโหลดตัว demo มาเล่นก่อนนะฮะ เล่นแบบฉากเดิมๆซ้ำๆหลายรอบจนชิน นะฮะ อันนี้ผมก็ เข้ามาก็ไม่มีอะไรนะฮะ คือเป้าหมายของเราคือมันเป็นหัวหน้าไม่ใช่หัวหน้ามันเป็นเจ้าของสวนสนุกแห่งนี้นะฮะ แล้วมันเกิดเหตุการณ์สวนสนุก ชิงช้าสวรรค์มันพัง แล้วก็ทำให้เกิดผู้เคราะห์ร้ายจำนวนมากนะฮะก็คือแบบ ทำให้เกิดผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะฮะ แล้วหนึ่งในนั้นน่ะเขาจ้างเรามาเนื่องจากว่าลูกชายเขาตายนะฮะนี่ไง คนคนนี้เสียไปแล้วนะฮะ นี่ฮะลูกชายเขาเสียนะฮะเขาก็เลย อาจจะแบบจ้างนักฆ่ามา ฆ่าไอ้เจ้าของ สวนสนุกแห่งนี้นะฮะ เราก็เลยต้องมาทำการ สังหารมันเองนั่นเองนะฮะไปเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ โขกรั้วไปที สองที จริงๆก็โขกไปหลายทีแล้วผมก็เล่นพลาดไปเยอะนะฮะ รีเรื่อยเลยรีโหลดใหม่เรื่อยเลยนะฮะ Enter the gift shop อันนี้คือร้าน gift shop อ่ะ อ๋อเนี่ย มีป้ายอยู่ข้างบนนะร้าน gift shop โอเค ทำให้ การ์ดมัน มีเขาเรียกอะไร ได้ยินเสียงอันนี้นะฮะก็คือ ทำส่งเสียงนะฮะ นะให้การ์ดได้ยินเสียง เหรียญ โยนไปละ โอเค แอบเข้ามาได้อย่าง เงียบเชียบที่สุดแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็ทำการสังหารบักหมอนี่นะฮะ โดยการ ใช้ fiber wire นะฮะ ดึงเลย ดึง กูวิ่ง กูเดินชนหลังมึง มึงก็ไม่รู้สึกอะไรเลย ใช่ไหมนะฮะ รัดแบบ สายฟ้าแลบ รับแบบสายฟ้าแลบเลยนะฮะ กึ๊บกึ๊บเลย <laughs> ไป เราช่วยเขาไม่ได้นะ คนนั้นนะ ผมลองแล้วมันช่วยไม่ได้นะฮะ เดินไปตรงนั้นมันก็ไม่ช่วยอะไร เอา ปุ่ม W กูเป็นอะไร <laughs> โอเค Clear the room next door หยิบ shotgun ขึ้นมา ไอ้ตรงนี้มันเขียนว่าอะไรนะ เป็นโลโก้ Hitman ด้วยนะ Pick lock Pick lock กันนะดูถล่ม ทลาย ทำไมมึงชักช้าจังวะ ที่มาของคำว่าชักช้าเนี่ยคือ มึงชักกระสุนช้าชิบหาย โอเค ขอดึงมันมานี่ก่อน เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บแป๊บ เอากระสุนมา โอเค ตอนจบตรงนี้เลย โอเค frame rate ค่อนข้างดีนะฮะ เก็บกระสุนมา ซ่อนตรงนู้นนะ ซ่อนกล่อง ซ่อนตรงกล่องนี้ ซ่อน แอบไปเลย แอบไปเลย มึงแอบไปเลย ตรงนี้ไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามาแอบในตู้เสื้อผ้า บักหมอนี่ เอ้า มันจะรีบเข้ามาสงสัยอะไรของมันนักหนา ทำคีย์การ์ดหล่นตรงพื้น แล้วก็มาเห็นตังตาลูกบาว โอ้ย ตัง อุ้ย ตังของกู ตังของกู นะ เอาไปใช้ในนรก <laughs> เกมแม่งโคตรบั๊กเลย เกมอย่างบั๊กเลยนะฮะ แล้วเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า Enter the R อะไรเนี่ย ช่างแม่ง โอเค เราก็กดคีย์การ์ดมา แล้วก็เดินเข้าไป นะฮะ อย่าไปเสียดายปืนลูกซอง ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะฮะ อาวุธสำคัญของเราคือ ปืนพกพอละนะฮะ มีปืนพกก็พอ โอเคเราช้าไปละวิ่งดีกว่า แต่ว่าก็อย่าไปไอ้นี่มัน โอเคแล้วเราเอาปืนพกมาใส่นี่นะฮะ ใส่ไว้ในนี้แล้วก็หยิบขึ้นมา แล้วก็ตีเนียนเดินไปหากาดเลยนะฮะ ไปที่ Control Room Control Room นะฮะไป นะเดี๋ยวกาดมันจะให้ Stop เป็ด Stop เป็ดนะฮะ <laughs> มาเดี๋ยวจีก่อนนะฮะสแกนก่อนมึงก็เอามือล้วงเข้ามาในกล่องมึงก็ไม่เห็นปืนเนาะเป็นกาดที่โคตรโง่เลย โอเคเสร็จเรียบร้อยกูก็เข้าไปละ ปิดประตูปิด คือมันมาแอบอยู่นี่เพราะว่า สวนสนุกของมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะฮะ โอเคเก็บก่อนเลยก่อนอื่นก็ fiber wire มา ทำการ ดึงมันขึ้นมาดึงมันขึ้นมา ดึงมันขึ้นมา เรียบร้อย เก็บปืนมาโอเค เก็บมา ตัดไฟเลยตัดไฟตั้งแต่ต้นลมตัดไฟไปเลย มองซ้ายมองขวาดึง โอเคแล้วก็เดินผ่านไปอย่างเงียบๆ มันแงะมาเหมือนมันเห็นนะแต่มันก็ไม่เห็นว่ะ ถ้างั้นกูวิ่งไปเลยละกัน ไปที่ห้องน้ำ Use Gangster Human Shield นะโอเค หยิบ ปืนตูตีขึ้นมาแล้วก็ทำการ แก๊ป อุดปากมันเลย นะฮะแล้วก็ทำการยิง1ยิง2ยิง3ตัว
I don't want to die, man. Don't kill me.
แต่ reload ต้องกดเหยียบหัวมันเหยียบหัวมัน เหยียบหัวมันแล้วก็หยิบขึ้นมา แล้วก็ทำการ น็อกด้วยด้ามปืนเรียบร้อยตาย ตายชัวร์ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตโอเคเก็บกระสุนมาเรื่อยๆเก็บกระสุนมาเยอะเผื่อใช้นะฮะ เก็บกระสุนมาเยอะเผื่อใช้โอเคไปละ ขึ้นข้างบน Pick up the rifle ก็ต้องใช้ sniper ใช่ไหมโอเค เปิดขึ้นมา หลังจากนั้นทำการกดตัว X เพื่อซูมนะฮะ headshot 1ตัว ตรงนี้อีก Headshot อีกหนึ่งตัวตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย เรียบร้อย มาเอาปืนเก็บ หลังจากนั้นก็ทิ้งไปเลยไม่ใช้ละ อันนี้เป็นกระสุนช่างมันเก็บมาก็ได้ แล้วก็ทำการออกจาก ประตูไปเลย ไม่มีใครเห็นเนี่ย เราก็ยิงครบ3ตัวแล้ว โอเค Find the door to the office นะฮะ ไปละ เข้าไปข้างในละ ทีนี้เราก็ หยิบไอ้นี่มา โอเค เดี๋ยวเราทำการ แอบขึ้นมาข้างบนนะฮะ Walk upstairs ขึ้นบันได หยิบกระสุนลูกซองมา หยิบมางั้นเนี่ย แล้วก็ไอ้นี่มันกำลังคุยหม้อสาวอยู่นะฮะ ใส่ดูใส่เสื้อ
Better get back to your post.
แล้วเดี๋ยวเราต้องผลักมันเนาะใช่ไหมทีนี้มันจะเดินเข้าไปข้างในละ ปึ๊บ โอเคทำการ ผลักให้ลงไปเลยแล้วก็ เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในนะ
I swear to God,
จิ้มลงไป
no one's come by at all. Except Dell.
โอเค เราก็ซ่อนนะฮะ แล้วเราก็จะวางยามันไปละ เอ้า กินเองเหรอ นึกว่ามันจะเอาไปให้ไอ้นั่นกิน มันดันกินเองซะงั้น เอา เอา ตาย กางเกงในโผล่ <laughs> โอเค ต่อไปเราก็ทำการ เข้าไปในนี่นะฮะ ก็มาคุย
Please.
ฆ่ามันด้วยวิธีไหนดีหนอนะฮะ
Don't you think I know how much suffering
เราขอ hammer มาเลยแล้วกันนะฮะ
I haven't slept in the guilt I Feel. I'm so sore.
หรือจะฆ่ามันด้วยการฉีดยาพิษเข้าคอเลย นี่ฮะ ต้องใช้ hammer ขว้างแล้วล่ะ ขว้างอัดเข้าหัวไปเลยนะฮะ <laughs> เราไม่ใช้ปืนนะฮะ โอเค แล้วก็ ฉีดยาซ้ำได้ไหม ฉีดยาซ้ำไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน เพราะฉะนั้นเราก็เก็บ อันนี้ขึ้นมา เก็บรูปขึ้นมานะฮะ แล้วทีนี้เราก็ ไป และนี่คือ บัลเลิดนะฮะ มันคือบัลเลิดนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราเก็บบัลเลิดขึ้นมาก่อน แล้วก็มานี่เลยนะฮะ ขึ้นไป แล้วก็เอาบัลเลิดนะฮะ ติดตั้งตรงนี้ใช่ไหม โอเค เอาบัลเลิดติดตั้งตรงนี้ หลังจากนั้นก็ทำการ อันไหนวะ หาไม่เจอ นี่ไง แล้วก็ทำการกดแม่งเลยแล้วกัน บึ้ม แล้วก็เราก็จะใช้ค้อนนะฮะ เอ้า ค้อนวางไม่โดน เดี๋ยวนะ ปืนยิงแม่งเลยแล้วกัน ตาย เรียบร้อย จบ <laughs> กูก็ตายแล้วเนี่ย มันเอา Desert Eagle ยิง ไหนว่าปืนมันอะ นี่ไง Desert Eagle มันยิงกูแทบจะหมดแม็กเลย แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ช่างแม่งละกูไม่ยิง ไปจบภารกิจ สังหาร เจ้าของสวนสนุกนะฮะ ที่ทำให้เกิด เขาเรียกว่าอะไร คือมันสักแต่จะทำก็ทำอ่ะ แบบ คือมันทำสวนสนุกออกมาแบบว่าใช้จ่ายแบบ มันใช้จ่ายในราคาถูกอ่ะ ของวัสดุมันก็เลยไม่ค่อยทนทาน นะฮะ ทำให้ชิงช้าสวรรค์มันหักลงมาแล้วก็แบบ นะ เกิดมีโศกนาฏกรรมแบบผู้เสียชีวิตจำนวนมากกันเนาะนะฮะ ประมาณนั้น โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้ากับเกม Hitman นะฮะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยกันแล้วกันเนาะ กับเกม Hitman Blood Money นะฮะ กันในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ วันนี้สวัสดีครับ